10. โสตสูตรว่าด้วยองค์ประกอบของช้างต้นที่เชื่อฟัง 140 ภิกษุทั้งหลาย ช้างของพระราชาประกอบด้วยองค์5ประการ เป็นช้างควรแก่พระราชา ควรเป็นช้างต้น นับว่า เป็นราชพาหนะโดยแท้ องค์5ประการอะไรบ้าง คือ ช้างของพระราชาในโลกนี้ 1. เป็นสัตว์เชื่อฟัง 2. เป็นสัตว์ฆ่าได้ 3. เป็นสัตว์รักษาได้ 4. เป็นสัตว์อดทนได้ 5. เป็นสัตว์ไปได้ ช้างของพระราชาเป็นสัตว์เชื่อฟังเป็นอย่างไร คือช้างของพระราชาในโลกนี้ตั้งใจใฝ่ใจสำรวม เงี่ยหูฟังเหตุการณ์ที่ควานช้างให้ทำคือเหตุการณ์ที่เคยทำหรือไม่เคยทำ ช้างของพระราชาเป็นสัตว์เชื่อฟัง เป็นอย่างนี้แล ช้างของพระราชาเป็นสัตว์ฆ่าได้เป็นอย่างไร คือช้างของพระราชาในโลกนี้เข้าสู่สมรภูมิแล้ว ฆ่าช้างบ้าง ฆ่าควานช้างบ้าง ฆ่าม้าบ้าง ฆ่าคนขี่ม้าบ้าง ทำลายรถบ้าง ฆ่าพลรถบ้าง ฆ่าพลเดินเท้าบ้าง ช้างของพระราชาเป็นสัตว์ฆ่าได้ เป็นอย่างนี้แล ช้างของพระราชาเป็นสัตว์รักษาได้เป็นอย่างไร คือช้างของพระราชาในโลกนี้ เข้าสู่สมรภูมิแล้ว รักษากายส่วนหน้า รักษากายส่วนหลัง รักษาเท้าหน้า รักษาเท้าหลัง รักษาศีรษะ รักษาหู รักษางา รักษางวง รักษาหาง รักษาควานช้าง ช้างของพระราชาเป็นสัตว์รักษาได้ เป็นอย่างนี้แล ช้างของพระราชาเป็นสัตว์อดทนได้เป็นอย่างไร คือช้างของพระราชาในโลกนี้ไปสู่ทิศที่ควานช้างสายไป คือทิศที่เคยไป หรือทิศที่ยังไม่เคยไปโดยเร็วพลัน ช้างของพระราชาเป็นสัตว์ไปได้ เป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ช้างของพระราชาประกอบด้วยองค์5ประการนี้แล เป็นช้างควรแก่พระราชา ควรเป็นช้างต้น นับว่าเป็นราชพาหนะโดยแท้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรม5ประการ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ทักษิณา ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก ธรรมห้าประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1เป็นผู้เชื่อฟัง 2เป็นผู้ฆ่าได้ 3เป็นผู้รักษาได้ 4เป็นผู้อดทนได้ 5เป็นผู้ไปได้ ภิกษุเป็นผู้เชื่อฟังเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ตั้งใจ ใฝ่ใจ สำรวมใจ เงี่ยโสตสดับธรรมในเมื่อผู้อื่นแสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ภิกษุเป็นผู้เชื่อฟังเป็นอย่างนี้แล ภิกษุเป็นผู้ฆ่าได้เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไม่รับกามวิตกที่เกิดขึ้น ละบรรเทาทำให้สิ้นสุด ทำให้ถึงความเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ไม่รับพยาบาทวิตกที่เกิดขึ้น ไม่รับวิหิงสาวิตกที่เกิดขึ้น ไม่รับบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีก ละบรรเทาทำให้สิ้นสุด ทำให้ถึงความเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ภิกษุเป็นผู้ฆ่าได้เป็นอย่างนี้แล ภิกษุเป็นผู้รักษาได้เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เห็นรูปทางตาแล้ว ไม่รวบถือ ไม่แยกถือปฏิบัติเพื่อสำรวมในจักขุนทรีย์ ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วก็จักเป็นเหตุให้ถูกบาปอกุศลธรรม คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ จึงรักษาจักขุนทรีย์ ถึงความสำรวมในจักขุนทรีย์ ฟังเสียงทางหูดมกลิ่นทางจมูก ลิ้มรสทางลิ้นถูกต้องโผฏฐัพพะทางกาย รู้ธรรมารมณ์ทางใจแล้วไม่รวบถือไม่แยกถือปฏิบัติสำรวมในมนินทรีย์ ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วก็จักเป็นเหตุให้ถูกบาปอกุศลธรรม คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ จึงรักษามนินทรีย์ ถึงความสำรวมในมนินทรีย์ ภิกษุเป็นผู้รักษาได้เป็นอย่างนี้แล ภิกษุเป็นผู้อดทนได้เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้อดทนต่อความหนาว ความร้อน ความหิวกระหาย อดทนต่อการถูกเหลือบยุงลมแดด และสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายรบกวน อดทนต่อถ้อยคำหยาบคายร้ายแรงต่างๆเป็นผู้อดกลั้นเวทนาทั้งหลายอันมีร่างกายที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นทุกข์กล้าแข็งเจ็บปวดเผ็ดร้อน ไม่ยินดีไม่น่าพอใจ พรากชีวิต จากภิกษุผู้อดทนได้เป็นอย่างนี้แล ภิกษุเป็นผู้ไปได้เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมไปสู่ทิศที่ไม่เคยไปตลอดระยะเวลาอันยาวนานนี้ คือความระงับสังขารทั้งปวง ความสละคืนอุปธิกิเลสทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหาความคลายกำหนัด ความดับนิพพาน ภิกษุเป็นผู้ไปได้เป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรม5ประการนี้แล เป็นผู้ควรแก่ของเขานำมาถวาย ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ทักษิณา ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก โสตสูตรที่10จบ ราชวรรคที่4จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. ปฐมจักกานุวัตนสูตร 2. ทุติยจักกานุวัตนสูตร 3. ธรรมราชาสูตร 4. ยัตสังทิสังสูตร 5. ปฐมปัฏฐนาสูตร 6. ทุติยปัฏฐนาสูตร 7. อัปปังสุปฏิสูตร 8. ภัตตาทกสูตร 9. อัคคมสูตร 10. โสตสูตร สูตร